ครับผม บุญกุศลที่ให้พ่อให้แม่นะเพื่อนนะ ร่ำรวยร่ำรวย เอาละครับผมเพื่อนผมเอง
เมียสวยอีกต่างหากเห็นไหมเล่า เอาดนตรีมา
หนุ่มและไอ้นี่น้องชายผมสวัสดีครับ
เข้าวัด
โอ้โหโอ้โห ตอนเด็กๆก็มาปูทากันนิ่นเป็นไงเรา
บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคง
เอาละครับผม หลวงนาคคิวนะครับผม
ชื่อกองมานานคบคนผ่านนักเลง
เหลืองแน่100%ตอนนี้ แม่ นี่แม่
บางเห็น
ตีปึกเลยแม่
โกเป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจอย่าง
เปิดเลยรอดูตั้งแต่เด็กแล้ว ที่เอารู้จักพี่ด้วยเหรอ เอาละครับผม เอาละครับผมฮัลโหล bonjour จี้จี้จี้ welcome to เพื่อนผมคนน่ารักซีปึกเลยรู้จักทั้งบ้านมีน้อง นั่นเขาบวชก็ อย่างนั้นแหละ แม่พ่อ น้องมัน
ตากล้อง
ตากล้องใครเป็นตากล้องไปเลย
โอ้วัยรุ่น เอาผล
เดี๋ยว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 
บุญมาฝากอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อ ร้องไม่ได้ดูอายุเลย
ทำไมอ่ะ
โกรุ่นไหนแล้วเนี่ย
รุ่น2499ชนะ
โอ้โห รุ่นอันธพาลของเมืองเลยนะ
อ่ะใช่สิ
เฮ้ยไม่ได้ดูรูปร่างเลยเนาะ
ทำไม
ก็แหมเกียร์โปร่งจังเนี้ย
คนอะไรวะเกียร์โปร่ง ก็คนอ้วนนะที่โอ้โห จะร้องแล้ว โอ้วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโกล้างมือก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ ก็คือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที
ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ
นั่นนั่นนั่น ดูสินะแกเป็นคนยังไงวะนะ หายใจแป๊บเดียวเอาเนื้อไปกินสิแถวไง เป็นจิ๊กโก๋ยังไม่พออีกนะ ยังจะเป็นขโมยอีก เนี่ย ขึ้นรถมาไหล
เอาแล้วครับผม
แล้วปิดแอร์ร้อนตาย
ก็ ตามประเพณีไปเนี่ยน้องชายผมเองครับน้องมันด้วยแหละ
เฮีย
อย่าเพิ่งไปนะโลด
โอ
ยังไปครับแม่อันนี้แม่
้วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝาก
กินแล้วแม่
บวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจิโกลา ก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ โกคือผู้ชายที่
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคที่โกลาก่อน
ตั้งแต่เช้าเลยไม่ได้นอนเลยเราอ่ะ
ขอลาพักผ่อน กัน
โอเคไหมเหมือนมาดามมาดูดิ
เหมือน
ถ้าศึกเมื่อใด
ดาวนะครับคุณแม่เหมือนแม่ดาว
ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ
เป็นตำนานจิ๊กโก๋ไปแล้ว
แน่ยังจะมาพูดจิ๊กโก๋อีก
ครับผมนี่คือทีมงานเตรียมเสบียงของเรานะครับผมรุ่นเด๋อนะครับผม ทีมงานเสบียงน้ำขาดน้ำขาดอะไรก็ตรงนี้ได้นะครับผม พนักงานแบบว่า พร้อมเสิร์ฟนะครับรุ่นใหญ่พร้อมเสิร์ฟรุ่นนี้ ขาดน้ำขาดอะไรไม่ต้องห่วง ที่นี่มีพร้อม นาคอยู่นั่น หน่วยเสบียงอยู่ทางนี้ หน่วยเซิร์งอยู่ตรงนู้น โอเคเซิร์งต่อ นาคเป็นไงบ้างครับนาคโอเคไหมครับนาค เอานาคยังเพิ่มเลยนะครับผม ฮัลโหล bonjour จี้จี้จี้ welcome to คลอง70ไร่นะครับ ตอนนี้ป๋าปูอยู่คลองเตยนะเฮ้ย อยู่กับนาคคิวเว้ยเฮ้ยคลองเตยพวกเราวิษณุกชกรนะเพื่อนผมรักมากตอนนี้ ไม่รักได้ไงตอนนี้ โอ้โหอยู่กันมาขับรถแบบว่าไม่อยากจะพูดแม็กซี่โบโกนะเพื่อนผมไปทำบุญแล้วก็ดีใจด้วยนะครับบุญนี้ขอให้ส่งกุศลให้ถึงพ่อแม่ด้วยนะ แล้วก็ น้อง อันนี้ใครวะเนี่ย ไม่เจอ10 ปีจากตัวเล็กๆโตแล้วนะไอ้หลวงหลายคนนะแม็กซี่บูกูนะครับ ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยนะฝากบวชครั้งแรกของคุณแล้วก็ขอให้คุณถูกหวยด้วย มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆเปล่า สาธุครับ สาธุนะครับแม็กซี่บูกู แล้วเจอกัน